สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระธาตุมุจลินทารามกันนะครับ อยู่บริเวณในโรงเรียนวัดมุจลินทารามนะครับ เดินทางจาก ทางเข้าหน้าโรงเรียนนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ เดินเข้าไปข้างในนะครับ ประวัติที่นี่ ประวัติที่นี่นะครับเขาบอกว่าตั้งมานานมากๆครับ ประมาณ สองสี่เก้าศูนย์ ที่นี่เลยเป็นโรงเรียนนะครับ จนปัจจุบัน ทุกวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีนะครับ จะมีงานพิธีนะครับ สงกรานต์นะครับ บ้านเรานะครับ หรือว่าวันชาติของชาวหนองจิกนั่นแหละครับ พบปะสังสรรค์นะครับ ทั้ง รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ใครที่จากบ้านไปไหนมาไหนไกลๆก็ จะเข้ามาเยี่ยม จะเข้ากลับมาบ้านนะครับ กลับมาเยี่ยมชม มาไหว้สักการะพระธาตุมุจลินนะครับ ตำนานหลายอย่างนะครับ ก็บอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุที่นี่เนี่ย ใครๆก็ขออะไรได้นะครับ พระธาตุมีทั้งหมดอยู่สี่ทิศนะครับ สี่ทิศ ตอนนี้เขามาสร้าง เขามาสร้าง พญานาคครับมาสร้างพญานาคใหม่นะครับเขาปรับปรุงมีพญานาคเพิ่มมานะครับ ก็กลางคืนก็มีไฟรอบนะครับ พระธาตุไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่เหมือนที่นครนะครับ แต่ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ที่นี่เขาให้ความนับถือกันมากมายนะครับ รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะครับ ผมเกิดก็มีมาแล้วครับ จากการสำรวจนะครับของกรมศิลป์นะครับ กรมศิลปากรนะครับ เขาบอกว่าพระธาตุที่นี่สร้างเมื่อประมาณพศสองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเกิดขึ้นมามันก็มีแล้วครับ เดิมทีเนี่ยจะตั้งอยู่ สูงนะครับ อยู่เท่ากับพื้น แล้วกรมศิลป์มาดูแล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ เขาบอกว่าฐานยังลึกลงไปอีก เขาก็เลยขุดขุดลงไปนะครับ แล้วก็ได้ฐานที่แท้จริงของพระธาตุมุจลินนะครับ อยู่ข้างล่างเลยครับ ก็เลยทำให้ลึกลงไปครับ พระธาตุมุจลินเนี่ยที่นี่นะครับเขาบูรณะเมื่อครั้งสุดท้ายนะครับ ประมาณประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ชาวบ้านที่หนองจิกเนี่ยเขา เขาถือกันว่าพระธาตุมุจลินอาจจะบรรจุกระดูกบุคคลสำคัญที่นี่ไว้นะครับ เขาในหมู่บ้านเขาเรียกว่าพ่อท่านในกุฏินะครับ พระธาตุมุจลินเนี่ยตั้งอยู่บริเวณของหมู่หนึ่งนะครับ ตำบลทุ่งตะไคร้ อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพรนะครับ ถ้ามาจากชุมพรเนี่ยจะอยู่ทางขวามือนะครับ ทางเข้าอยู่ตรงกันข้าม กับอำเภอทุ่งตะโกนะครับ กับที่ว่าการนะครับ ที่ว่าการอำเภอทุ่งตะโกเลยครับ เข้ามาประมาณสัก แปดร้อยเมตรประมาณนี้ครับ คิดเอาเองนะครับ ประมาณแปดร้อยเมตร เข้ามานิดเดียวครับ มาอยู่ในบริเวณโรงเรียนเลยครับ ในโรงเรียนวัดมุจลินเลยครับ เผื่อถ้าเพื่อนๆ ไม่ติดอะไรนะครับ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ อยู่ไม่ไกลมากนะครับ สวยงามครับ เรื่องเล่านี้นะครับ ที่เล่าเล่ากันมาก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันนะครับ บางสิ่งบางอย่างผมก็ เลือกที่จะเรียนรู้จาก จาก Google นะครับ ง่ายดี ถ้าถ้าถ้าใครสงสัยอะไรที่มากกว่านี้ก็เปิดเข้ามาใน Google เลยครับ แล้วก็อ่านได้รายละเอียดเยอะครับ บางทีการเล่าก็ไม่ได้ละเอียดเยอะขนาดนั้นหรอกครับ ก็ได้คร่าวๆกันนะครับ พอได้ คร่าวๆไม่ได้ไม่ได้รายละเอียดถี่ยิบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ